สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน jspro นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวฝาท้ายไฟฟ้า ISUZU MUX นะครับ คันนี้เนี่ยเข้ามาติดเป็นฝาท้ายไฟฟ้ากับทางร้าน jspro นะครับ และแน่นอนครับก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดหน้าคนขับอยู่ตรงนี้นะครับ และเมื่อเปิดไฟหรี่ก็จะมีไฟสีส้มเหมือนของเดิมโรงงานติดขึ้นมานะครับ ตรงนี้สามารถใช้ได้ทั้งเปิดและปิดนะฮะ ต่อมาเรามาดูที่โช้คฝาท้ายไฟฟ้านะครับ จะมีการติดตั้งที่สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เราติดตั้งด้วยช่างฝีมือนะฮะ นี่ครับ แล้วก็มีสวิตช์ปิดที่ด้านหลังนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะปิดลงมานะครับ พร้อมกับระบบกลอนดูดบนนะฮะ ปิดนิ่มเงียบมาก และยังสามารถสั่งเปิดได้ด้วยระบบรีโมทนะฮะ โดยการกดปุ่มปลดล็อกรถ 3 ครั้ง นะครับ ไม่มีการดัดแปลงแก้ไขรีโมทเดิมนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ แปลว่าอันที่อยู่ที่บ้านก็ใช้ได้นะฮะ และแน่นอนครับกับระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะฮะ นี่นะครับ ระบบเซ็นเซอร์เท้านะครับ สามารถใช้ได้ทั้งปิดและเปิดนะครับผม เดี๋ยวเราดูระบบดูดกันอีกหนึ่งรอบ และสั่งเปิดได้ที่ฝาท้ายเดิมของรถครับ แบบนี้นะครับ และมีระบบกันหนีบครับ safety ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ และเดี๋ยวเราจะปิดโชว์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ปิดตรงฝาท้ายนะครับ โอเค หากใครนะฮะสนใจผลงานดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPro Fanpage นะครับ หรือฝาท้ายไฟฟ้าอัตโนมัติ P2M Auto Shop นะครับ ร้านเดียวกันนะฮะ ร้านเราตั้งอยู่ที่พัฒนาการตัดใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ